ดูดวงส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ชโย underscore stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะเปิดไพ่สถานะคนรอรักเก่านะคะ เดินทางมาถึงคิวชาวมิถุนนะ ว่าเมถุนนะคะ สามารถที่จะดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะคะ ไม่ฟิกนะคะ แล้วก็การแบ่งวันที่ตามวันเกิดก็ได้ทั้ง ทางตะวันตกแล้วก็ แบบของไทยนะคะ เหมือนเดิมเนาะ ก็ขอให้เลิกกันเด็ดขาดนะคะ ถ้าแค่มีปัญหาทะเลาะกันห่างกันเนี่ย ต้องดูดวงคนมีคู่นะคะ กองแรกจะเป็นพลังงานของคุณมิถุนหรือเมถุนนะคะ ในกองที่สองเนี่ยเป็นพลังงานคนรักเก่า แล้วก็บทสรุปนะคะ ตรงกลางนะ ท้ายสำรับค่ะ ขึ้นเป็นห้าคทานะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเต็มไปด้วยข้อขัดแย้งการโต้เถียงนะคะ หรือว่าจะหมายถึงบุคคลที่สาม สี่ ห้าก็ได้ที่เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ สาเหตุที่ทำให้ต้องเลิกลากันไปหรือว่าก่อปัญหาเนาะ มาดูค่ะ เริ่มจากคุณนะคะ Lover กับหัว คุณก็คิดแล้วแหละว่าถึงแม้คุณจะเคยรักเขามากแค่ไหน หรือว่าเคยคิดว่าเขาเป็นเนื้อคู่คุณอะแต่เมื่อมันมาถึงสุดทางอะนะคะ มันก็ต้องตัดสินใจ และตอนนี้คุณก็เหมือนยอมรับชะตากรรมว่าเออ มันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเบรก ต้องพักแล้วแหละ แล้วก็เลือกตัวเองนะคะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่สี่ดาบขึ้นกับหัว สาเหตุที่ทำให้เลิกกันบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังก็เป็นไปได้ เป็นปัญหาเก่าที่มันกลับมาเล่าใหม่อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ฟางเส้นสุดท้ายของคุณเนี่ย มันตัดมันขาดนะคะ คุณขอกลับไปอยู่กับตัวเองดีกว่า รักตัวเอง แล้วก็ใบสุดท้ายเนี่ยค่ะ aggressive moving on เลยนะคะ ไพ่อัศวินดาบ คุณขอไปข้างหน้าก่อนตอนนี้คุณไม่อยากจะมองย้อนกลับมาข้างหลังอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเจ็บปวดมากสำหรับคุณ ทีนี้มาดูพลังงานของเขาค่ะ อ่าเป็นราชินีเหรียญนะคะ กอดเหรียญไว้แน่นเลย คนที่เสียใจหรือว่าเสียดายเนี่ยกลายเป็นเขาซะแล้วนะคะ ในตอนนี้ ก็เพิ่งจะมาเห็นคุณค่าของเราในวันที่มันอาจจะสายไปนะ The Empress ที่กลับหัวนะคะ นางฟ้าหรือเทวดาที่ตกสวรรค์ เคยเอ่อเป็นคนที่โดนรักถูกรักมากมายประคบประหงม แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็อาจจะใช้ชีวิตยากนิดหนึ่งทำใจยาก แล้วก็ไพ่เอ่อ The Chariot กลับหัวด้วย เขาอยากจะย้อนเวลานะคะ เขาอยากที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะปรับตัวแก้ไขปัญหาหรือลดช่องว่างระหว่างคุณสองคน แต่ละคู่แต่ละเคสเลิกกันสาเหตุมันไม่เหมือนกันนะคะ แต่เมย์จะบอกว่าเขาว่า realize แล้วว่า อะไรมันคือปัญหาแล้วก็เขารู้ด้วยว่าเขาสามารถที่จะปรับได้ณเวลาที่เขายังมีโอกาสแต่เขาไม่ได้ทำไง แต่ตอนเนี้ยเขากลับมาคิดว่าเขาอยากจะทำเหลือเกิน แต่มันไม่มีโอกาสแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปกันนะ ใบแรกนะคะของบทสรุปเนี่ยขึ้นมาเป็นหกเหรียญกลับหัว ก่อนหน้านี้อะค่ะ มันก็ไม่ได้ balance อะไรเลยนะคะ ในความสัมพันธ์มันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เอาเปรียบกันนะนะ ไม่ว่าจะทางไหนนะ แล้วก็มีไพ่อัศวินคทากับหัว มีฝ่ายหนึ่งอะที่รั้นดื้อไม่ฟังนะคะ แล้วก็อาจจะใช้อารมณ์นะคะในเรื่องราวความสัมพันธ์มากไป แล้วก็มีสองเหรียญที่กลับหัวท้ายที่สุดมันก็ขาดนะคะ การพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้มันมันไม่สามารถที่จะทนทานได้แล้วค่ะ คุณก็ยกธงขาวแล้วก็เดินออกมา เขาเองก็ต้องเสียใจนะคะ เรามาทำนายกันต่อในส่วนของไพ่ Oracle นะ Uh, this could be the one นะคะ มี uh, let go of control issue แล้วก็มี past life relationship ไพ่เนื้อคู่ขึ้นมาสองใบเลย คุณสองคนมีพลังงานของคู่ในอดีตชาติ หรือว่าจะเป็น twin flame คู่เวรคู่กรรมเป็นไปได้นะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละ ที่จะต้องมาเจอวิบากกรรมกัน อาจจะเป็นการชดใช้กรรมอะค่ะ ที่ต่างคนต่างเคยทำอะไรกันไว้ในอดีตนะคะ เมื่อเผชิญกับปัญหาตรงนี้นะคะ มันผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย มันก็อ่ามันก็ยังมีโอกาสเปิดกว้างอยู่ที่ว่าการย้อนกลับมาเคลียร์กันแล้วให้อภัยกันมันก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำใจที่จะให้อภัยกันได้อะไอ้เรื่องราวการที่ว่าจะกลับไปเป็นคู่กันอีกอะมันก็ยังมีโอกาสนะคะ อันนี้มันแล้วแต่นะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงด้วยนะคะ ไม่ได้ว่าพลังงานขึ้นมาแบบนี้แล้วจะต้องอ่ะให้โอกาสคนนี้ไม่ใช่นะคะ คุณเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองค่ะ เพียงแต่จักรวาลท่านจะตั้งโจทย์มาให้คุณแค่นั้นแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของคำแนะนำจาก Angel Answer ถ้าใครมีคำถามตั้งคำถามในใจได้นะคะ เผื่อ Angel Answer จะตอบได้เนาะ คุณก็ปรับคำตอบของคุณเองนะคะ จากหน้าไพ่ There's something better ค่ะ opportunity แล้วก็มีไพ่ definitely no ถ้าเราตัดความคิดด้านลบออกไป เปิดใจกว้างค่ะ ทำใจให้สบายเนี่ย เราจะค้นพบกับสิ่งที่มันเป็น opportunity หรือว่าโอกาสดีๆ มากมายในชีวิตนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะรวมถึงเรื่องของการให้อภัยกัน หรือว่าการที่คุณจะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วย แล้วก็ there's something better คือว่าไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะอยู่กับคนเก่าให้โอกาสคนเก่าหรือว่าเลือกคนใหม่ๆ คุณก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ก็เหมือนกับว่าจุดที่มันแย่ที่สุดของชีวิตรักเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ข้อความจากคนรักเก่านะคะ อาจจะเป็นเราบอกเขาหรือว่าเขาฝากมาบอกเราก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ I love you to the moon and back a million times ฉันรักเธอมาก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 เหลือเกินนะ ก็คือว่า การที่แบบระยะทางระหว่างโลกกับดวงจันทร์เนี่ยมันก็คือไกลมากค่ะ แต่ว่าเขามีความรักให้กับคุณน่ะมากกว่าการที่วัดจากระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์น่ะเป็นล้านล้านครั้งอะนะคะ คือมันมาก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 ค่ะ อย่างที่เมย์บอกนะคะ มันเป็นการเปรียบเปยเนาะ ก็ได้ฟังแล้วก็อุ่นใจนะคะ แต่ว่าบางทีมันจะสายไปหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบนะ ค่ะ วันนี้ถ้าใครอยากจะเคลมคำทำนายก็พิมพ์รับได้เลย แต่ว่าถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวกันนะคะ สามารถที่จะย้อนกลับไปดู information ในต้นคลิปได้เลยนะคะ มีขึ้นให้ค่ะ เป็น คิว อาร์ code ไลน์ นะคะ หรือว่าจะเป็นการแอดตามรายชื่อก็ได้นะคะ ก็ลองย้อนกลับไปดูได้เลยนะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ